สวัสดีค่ะทุกคน Patty กำลังเดินไปที่ Whole Food Market นะคะ ซึ่ง Whole Food Market นะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต supply chain ที่ ใหญ่มาก ๆ แห่งหนึ่งของอเมริกาค่ะ ซึ่งทาง Amazon นะคะ เพิ่งซื้อไปเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วค่ะ มูลค่าอยู่ที่ 1.37 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 1.37 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ โอ้ยเหนื่อยมาก พูดไป เดินไป โดยหลังจากที่ Amazon นะคะเขาเข้าซื้อที่ Whole Foods แล้วนะคะ เขาก็มีการปรับลดราคาสินค้า แล้วก็ทำ House Branding ต่างๆ ขึ้นมา ซึ่ง strategy ของ Amazon นะคะ น่าสนใจไม่เบาเลยค่ะ เขายังใช้ตัว Whole Foods นะคะ เป็นแพลตฟอร์มในการขยายฐานลูกค้าด้วยค่ะ ซึ่งณวันที่Amazon เนี่ยประกาศซื้อ Whole Foods นะคะ หุ้นอย่างพวกของ Walmart Target Costco นะคะ ก็ร่วงระนาวเลยค่ะ แต่เขาก็บอกนะคะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับสินค้าทั้งพวกเกษตร หรือว่าพวกการขนส่งโลจิสติกนะคะ นะคะทางอเมริกาเริ่มมีพวก super shot แล้วอะแล้วซึ่งเขาเคลมแบบชัดเจนเลยนะคะ ว่ามันช่วยอะไร ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแนวแบบ sparkling ค่ะ ที่แบบมีโซดาผสมนะคะ ขายเยอะมาก น่ากินมากเลยค่ะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุม kitchen ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นของที่เพิ่งปรุงเนาะแล้วก็สามารถสั่งปรุงได้ค่ะ ปรุงผักผลไม้สดค่ะ ผักน่ากินมาก ดูความสดสิคะ สวย สวยสุด นะคะก็คือเป็น house branding ของ Whole Foods นั่นเองค่ะ ยี่ห้อ 365 นะคะ distribute โดยใครนะคะ อันนี้เขียนชัดเจนว่าโดย Whole Food Market ค่ะ
ตรงนี้ทั้งหมดนะคะก็เป็น house branding หมดเลยค่ะของ365แต่ว่าเป็นแนวพวกอุปกรณ์อาบน้ำค่ะ นี่คือบริมาณยำพวกยำค่ะ โอ้โหพวกยำต่างๆนะคะก็เป็นของ365หมดเลยเอาจริงๆถ้ารับผลิต oat milk ให้365ก็เยอะ
และนี่นะคะคือ Oatly ค่ะ ตัวดังในตำนานค่ะ 365 ไม่ยอมแพ้นะคะ Lunch Brand ออกมาแข่งค่ะในราคาที่ถูกกว่าที่ 2.49 แล้ว Oatly ขายที่ 3.99 ค่ะ ห่างกันเยอะมากเลยนะ นอกจาก oat milk แล้วนะคะ almond milk ก็มา soy milk ก็มีค่ะ โอ้โห ฟาดเรียบจริงๆนะคะ ยาวไปถึงนี่เลยค่ะ coconut water ค่ะ ทายกันไหมคะ ผลิตที่ไหน น่าภูมิใจนี่ค่ะโซดาแคนนะคะ กับ coconut milk ค่ะ เป็นออร์แกนิกด้วยค่ะ
หันมาฝั่ง snack นะคะจะเห็นว่า portion ของที่เนี่ยถุงจะใหญ่มากเลย อย่างนี้นะคะเป็นแบบ ผักที่เอามาทำเป็น snack ค่ะนี่นะคะเป็นแนว plant based เนาะ อย่างบางอัน potato chip อย่างนี้ยังขายดีนะดูสิ อันนี้ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะทุกคนอันนี้เป็นนมนะคะ เป็น fresh plant based milk ค่ะ เลือกได้นะคะระหว่าง almond milk หรือจะ oat milk ค่ะ แล้วเราก็ไปหยอดเหรียญนะคะ ขวดอยู่ด้านข้างเนาะแล้วก็มากดตรงนี้นะคะ เฮ้ย คือน่าสนใจอะราคาอยู่ที่ 4.99 เหรียญต่อขวดค่ะ ว้า นี่ก็จะมี self cash แบบนี้นะคะ เวลาซื้อของเสร็จเนาะ แล้วก็ข้างหน้าตรงนู้นนะคะ จะเห็นไหมคะมีคำว่า pick up ก็คือเราสามารถสั่งออนไลน์แล้วก็มา pick up ตรงนี้ได้ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปร้าน Amazon 4 Star กันค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่เครื่องครัวกระทะ หม้อ มีหนังสือนิทาน หนังสือนิทานแบบนี้ยังได้ 5 ดาวอะทุกคน นี่ค่ะ เลโก้ค่ะ 4.9 ดาว ก็จะเป็นหมวดแบบ Welcome Baby อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีทั้งแบบ 4.8 ดาว 4.9 ดาว โอ้โฮ น่าสนใจมากเลยอะค่ะ เรียกได้ว่า Amazon ขายทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ การ์ดเกมก็มีค่ะ โอ้โฮ เกมน่าซื้อไปเล่นมากเลย หมากรุกนะคะ ว้าว อันนี้เป็นหมวดที่ Patty ชอบค่ะ Candles and Diffuser นะคะ เดินมาก็กลิ่นหอมมาเลย อย่างอันนี้นะคะเป็น Kids Summer Craft ค่ะ นี่ให้ดูกันอีกรอบนะคะ ก็จะมีดาวบอกอย่างนี้ แล้วก็มีบอกว่ามีกี่รีวิว ราคาปกติเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็น Prime Members จะได้ save 23% นะ นี่ อันนี้นะคะเป็นแท็บเล็ตนะ ได้ถึง 4.8 ดาว แล้วเขาก็มีคอมเมนต์นะคะ เกี่ยวกับการใช้งานอะมาวางปะไว้ข้างๆแบบนี้ด้วยค่ะ
นี่ก็น่าสนใจค่ะ Marshall นะคะ เป็นแบบ portable Bluetooth speaker ค่ะนะคะนี่คืออุปกรณ์แคมป์ค่ะนี่ มีทุกอย่างจริงๆสมเป็น Amazon ค่ะ
และตอนนี้นะคะ Patty ก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วค่ะในช็อป Amazon 4 Star นะคะ เดี๋ยวจะแปะวิธีเอาไว้ให้ค่ะว่าถ้าอยากจะขายของลง Amazon นะคะ ต้องทำยังไงบ้าง วิธีอาจจะดูยุ่งยากเยอะแยะหน่อย แต่ถ้าเกิดมีความพยายามทำได้แน่นอนค่ะทำได้ทุกคนค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ต้องโหลดแอปมาก่อนค่ะ นี่นะคะแอป Amazon ค่ะ สร้าง Account ต่างๆค่ะ แล้วก็ใส่ที่อยู่อย่าง Patty ใส่ไว้แล้วนะคะ อันนี้นะ เสร็จแล้วเราก็search หาเลยค่ะว่าเราจะสั่งสินค้าคืออะไรนะคะ
นี่อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ มีเยอะมากค่ะ สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาอันไหน
ของนะคะก็จะอยู่ที่ตะกร้าตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มีเลข 1ขึ้นมา นี่นะคะ จะขึ้นมาเสร็จเลยว่ารายการทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 25.98 เหรียญ Proceed to check out ค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีคำนวณมาให้เสร็จว่าถ้า USD เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะ อันนี้ใช่ไหมคะ 28.29 ถ้าไทยบาทอยู่ที่เท่านี้นะ applicable exchange rate นะคะ อยู่ที่ 1 USD อยู่ที่ 33.5 เหรียญค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ shipment details ที่ Patty บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าถ้า tomorrow วันนี้วันที่ 13 นะคะ ถ้า tomorrow เนี่ยมาส่งเลยอยู่ที่ 11.18 เหรียญ วันศุกร์อยู่ที่เท่านี้นะ แต่ถ้าเกิดวันจันทร์ฟรีนะ จันทร์นี่คือจันทร์หน้านะคะ ถ้าสมมติว่าเราสั่งก็กดเลยค่ะ place your order ค่ะ จบค่ะ แค่นี้ง่ายๆ ถ้า Patty นะคะ อยากจะเช็คว่า เอ๊ะ แล้วของที่เราสั่งเนี่ยมันมีถึงไหนแล้วนะ ก็สามารถเช็คได้นะคะ ก็เข้ามาที่รูปคนตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเห็นนะคะว่านี่ค่ะ คือ your orders ค่ะ ทั้งหมดนี่คือทั้งหมดที่ Patty สั่งไปนะ ประมาณนี้ สมมติว่า Patty ดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเห็นว่ามัน deliver แล้วเห็นไหมคะ เมื่อวันที่ 12 ตุลาค่ะ
และนี่นะคะของที่สั่งจาก Amazon ก็มาถึงแล้วค่ะ จะเห็นตรงนี้นะคะ จะเขียนว่า Amazon Prime นะคะ ก็คือเหมือนเป็นคล้ายๆแบบลูกค้า VIP เนาะมาถึงก็ต้อง <laughs> ฆ่าเชื้อก่อนค่ะ ตามกฎปกติของตัว Patty ไม่รู้นะว่าแต่ละกล่องอะคืออะไรบ้าง เพราะว่าสั่งมาค่อนข้างเยอะ
งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะคะ โอ้โหห่อมาดีมาก ข้างในก็จะมี กระดาษไอ้ถุงลมอย่างนี้นะคะ อ๋ออันนี้คือน้ำหอมของเพื่อนค่ะ อันนี้เพื่อนฝากซื้อไม่ใช่ของเราอ่ะ ดูกล่องนี้ละกัน กล่องนี้น่าจะของเราแล้วแหละ นี่นะคะ เป็นของขวัญให้ ลูกของเพื่อนที่สนิทที่กำลังจะเกิด แล้วก็มีนี่นะคะวิตามิน
อันนี้นะคะก็จะมานี่ค่ะ body wash ซื้อเลนส์กล้องมาเพิ่มค่ะ ก็มีลิปบาล์มจิ๋วอีกหนึ่งอัน
โอ้ของเต็มหน้าเลย โอเค เรามาเปิดกล่องให้ดูแค่นี้แหละ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนหลังจากที่ได้เห็นร้าน Amazon 4 Star นะคะ รวมถึง Whole Food Market ที่ตอนนี้เป็นของ Amazon ไปแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแบบอย่างธุรกิจนะคะ ให้กับหลายๆประเทศค่ะ แล้วก็เป็นโมเดลที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ Patty ก็คุยกับลูกค้าเนาะก็มี rumors นะคะ ที่ลูกค้าเล่าให้ฟังเนาะก็คือทาง Amazon นะคะ ก็มีข่าวเรื่องการเลี่ยงภาษีนะคะ เกิดขึ้นค่ะ นี่นะคะที่ Patty แปะข่าวให้ดูเนาะตามนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่ามันก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวสหรัฐบางส่วนค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะก็ เรียกได้ว่า Amazon นะคะสร้างทั้งงานให้กับภาคเกษตรนะคะ ภาคโลจิสติก รวมถึงอำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับประชากรชาวสหรัฐ แล้วก็หลายๆคนทั่วโลกค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ Patty ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย